กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุทุกคน ผู้ที่เขามาส้มคลิปซ่องแม่ยายเงิงพี่น้อง บ่ใจก็ยังเฮ็ดงานอยู่ ป๊าดโถคนสวย ต่อออกมายังเฮ้ย
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง จักมาอย่าง
ออกมายังอีกเสี่ยว
เสี่ยวอันไปนำมามีข่าวดีว่าซั่น รอลุ้นพี่น้อง
ยังไม่ลูกอ่อนเฮ้ยแม่ลูกอ่อนนี่
ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนนี่รู้สึกว่าเงือกงากแฮงยังบ่มาอยู่
ยังคาลูกอ่อนเลย อากาศก็ฮ้อนเลยเนาะ
เมื่อได้ตัวสิได้มัดผม
มื้ออื่นเฮ้ย
โอ้พี่น้องแม่ลูกอ่อนกำลังมาก็พอลูกอ่อน
ลูกได้บัดนี้
ป๊าด
ไปแต่บ่อุ้มลูก
นี่แต่บ่อุ้มลูกมานำเนาะเฮ้ย
ไว้ป้าลูก
ควันนี่ตัวบ่เอาลูกมานำเนาะ
ว่าเจ้ามาอยู่ ลูกให้แม่ใหญ่
บ่จื้อฮะสิ
เออ
ป้า ยายเงินอันยายเขียวบ่จื้อ
ชุโตออกมายังเฮ้ย
เขาก็หล่อหันใหม่ ได้แต่นม
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ยก็สิไปนำเสี่ยวแล้วก็นำอัน เมียเสี่ยวมาเนาะเพราะว่าหมอควันกับเสี่ยวคือกันอีก อันนั้นก็เสี่ยวอีกอันนี้ก็เมียเสี่ยวเนาะ <laughs> ก็แม่เสี่ยว
เปลี่ยนซะเลยเปลี่ยนฐานะเอิ้นเองป้าซะ
โอ้ยเจ้าคือว่า
สองเลย
โอ้ยบอกไอ้คนนี้อายแล้วก็รู้หมดสภาพนี่แหละ
เห็นแล้ว
กลัวเขาต้นมัน
อันที่มานี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้เอ้ยคนละ1,000 บาท แต่เพิ่นว่าบ่ให้เป็นเงินสดนะ
เขาใส่200มาได้
ถ้าตัวเขาใส่200เอ้ยก็สิเขาใส่500บ่ได้บ่
อันนั้นก็เอาไปลูก
ขอบใจหลายๆเด้อวันปีใหญ่ใจดีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
เออเพิ่นว่าอันให้เลือกเอาเครื่องในห้างแม่ใหญ่เคี้ยวนี่ให้มันเบิด1,000 บาทมาอยากได้หยังก็ให้เอาเพิ่นว่าตามที่ใจต้องการแล่นนะแม่บาทนี่
เอากว่าบ่ได้
สิได้แต่ของให้ลูกเลยสำหรับให้ลูกอ่อน
เออไป เข้าไป เขาไปเลือกเอาที่โตสิเอาหยัง
อย่ามีหอยตีน
บ่มีบ่มี เอาเบิ่งเด้อพี่น้องสิตามแม่ลูกอ่อนหรือสิตามเสี่ยว ตามเสี่ยวก่อนว่าเสี่ยวสิเอาหยัง
สองนมได้บ่นี่บอนนม
ทางพี่ เออเอาเข่งพุ่นเจ้าของห้านบริการแหละพี่น้อง เลือกเอา ป้าเสี่ยวเฮ้ย ตัวได้เพชรบ่เฮ้ย
บ่เก่งบ่
สาวซุยก็เอาคือกัน
เอาบ่เก่งบ่
เจ้าของฮ้านพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพี่น้องที่ส้มส่องแม่ยายเงิงเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาก่อนไหลเงินได้นี่ เอาหลายโพด
นำ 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 บ่มี สีส้มน่ะอย่าเอา มันอยากโยด ตัวนี้มันสิดี มันสินิ่ม มันสิเฮ็ดให้ก้น เว้าขอโทษนะพี่น้อง มันก็สินุ่มสิอันน่ะกว่า แม่อาเต้น่ะเพิ่นฮู้ เพิ่นเลือกเกรดดีมาให้ เอาเลือก เออ เสี่ยว
บ่อยากให้ฮู้ว่าเอาหยังบ่
เสี่ยว โตอย่าห่วงลิขสิทธิ์เด้อเฮ้ย เดี๋ยวนี้ ห้องเองตัวนี้
ล้างบ่ได้เลย
เอาเองหยอกเจ้าซื่อๆ
Thank you.
เออ
มาในหมดภาษาอังกฤษ
ได้ยังแหละสองเสี่ยว สองเสี่ยวนี่ ป๊าดพี่น้อง
เนี่ย
งบ 1,000 งบ 1,000 ตัวคือบ่เอาสีขาวเฮ้ย หอมอันนี้ เออ อันนี้ก็หอมคือกัน ตัวก็เอาเป็นเลย
เบื่อเด้ ซื้อเลข
ออกหยัง
ซื้อ 40 เออ ซื้ออัน 204 มันออก 402 อย่าบัดตายอยู่
เจ้าว่าตายแล้วบ่จัก
ของสาวซุยอันนี้พี่น้อง สาโธ่
แม่น้องเดือนจัดหนักจัดเต็มของหมู
ตัวเอาเป็นเนาะเฮ้ย
เอาเป็นสิ
อันนั้นของสาวซุยพี่น้อง
ทงเดียว
บ้า ทงละโล
ทง 17,000
33,000 อันนี้ห้องอันบ่าวขวัญกับห้องสาวมวยอันนี้
ของเฮาเด้เท่าไหร่เลย
นี่
เมื่อให้ลูกแม่นทุกคนเล็กน้อยเลย
ฮะ
แม่นบ่แปลก มันแปลก
เอาอันนั้น เอาอันดีนี่นะ ตุ้ยไปบอกไง
เอาลุงเลย
เออ เอาไป
ว่าเขาเฮ็ดได้หมู
เขาใส่ที่
แบบนี้แหละ เอื้อยใส่บักเตะจะหน่อยจนแต่เกิดขึ้นเท่าปานนี้ 18 ว่ามันบ่แพ้
น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่เลย
37
หยุดให้ละลายบ่เลย ประหยัดมันนะเกิน
19 บวก
เป็นเท่าใดนะ
เอาแม่น้องเดือน แม่อาเต้กำลังไล่ โอ้ 311,000 ของโต
311,000 311,000 ลบ 340 ยังเหลือ 29,000
เหลือ 29,000
เหลือ 29,000 เฮ้ย โตสิเอาหยัง
เอา
เอาหยังวะ
นมนะซื้ออันนี้นะซื้อสี่ศพนะตกอยู่96,000ได้ดีกว่าซื้อศพใหญ่
นาง 17ได้บ่นางไม่ใช่นางได้บ่17
ตัวนี้บ่ได้แต่18
96,000กว่าสี่ศพ
18บ่เข้าไปอยู่ก่อน18
เลย
เป็นไงเฮ้ยจิโตพ่อและ
หลังจากเพิ่นเลือกแล้วพี่น้องเนาะ
พอแล้ว
มีเบอร์หน่อย
บอกควรเพิ่นเลือกแล้วซิสั้นแหละแต่ว่านี่เนาะ เป็นมูลค่าเท่าใดเด้เพิ่นฝากมาให้
คนละ1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาทเนาะ
มาเก่าๆเลยเนาะ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
เออ พอดี
มาแต่ประเทศใดลูกมาแต่ประเทศใด
โอ้ เมืองนอก
เพิ่นมาแต่เมือง
เนี่ย
ของน้องปุ้ยเรือเศร้าเก้าได้เนาะ
นอกผู้ใหญ่ใจดีมาแต่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อมาฝากกัน
โดย
เรือเศร้าเก้าพอดีเลยเป็นไปหนับใส่ขักแน่
เงินมาให้บอกควรซาวซุยแม่น้องเดือน
อ่านแม่เต้
ฮะ
ลบไปแล้ว
จำนวน 3,000 บาท
คือเงินสวยๆดู <laughs> เงิน
เนาะเพิ่นมาอุดหนุนหาแม่ใหญ่
เงิน
อ่ะของไผเนี่ยของซื้อบอกแม่
เขียว แม่
แมน
บ่นี่
ใหญ่เขียวก็ดีใจภูมิใจหลายที่สุดเตียน
แมนคนละพัน
มาทำหายอยู่ปะ
ลูกหลานมาอุดหนุนเนาะ
มา
เต็งก็ซื้อคือกันแล้ว
ทำหาย ใจละลายเด้อมาอุดหนุนห่านแม่น้องอาเต้
มาทำหายอยู่
แป๊บเดียวเลยจัดเงินก่อน
เอ้ยจับกระจับแบบมีระดับอีกได้งามเลย
ของใครเนี่ย
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
เออ
ของเองเฮ้ยตัวน่ะ
เนาะที่เขามาอุดหนุนให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมันยังดูเรื่องสุขกายสุขใจด้วยเถินปรารถนาสิ่งใดก็สมมา
ของเฮาเนาะ
มาซื้อยังไง
ปรารถนาเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศลูกหลานมาอุดหนุนกาเนาะ
จะมาแต่งตัวเซ็กซี่แท้เนาะ จำผู้สาว
เจ๊
กาให้ขอให้ห่างให้มีให้
เอาลูกซีนขึ้นไปหนึ่งให้ร้านเนี่ย
คนอยู่เย็นเป็นสุข
ลูกซีน
คนลูกเอ้ย แม่ใหญ่เคี้ยวดีใจภูมิใจหลาย
เอาลูกซีนขึ้นไปหนึ่งให้ร้านแน่
พี่น้องเอ้ยที่ลูกหลานได้มาอุดหนุน
เออ
อะไรนี่
ห่างแม่ใหญ่เขียวเนาะ
เออเอาตัวนั้นนั่นมันจะบ่อยากแกะถุง
ซึ่งแม่น้องเดือนซึ่งบ่าวขวัญเนาะ
ไปเบิกมาซื้อบ่
ขอขอบพระคุณแม่และแม่บ่
สาวหมวยสาวซุย
อันผู้ใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอก
ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะขอบคุณหลายๆที่ฝากเงินมา ซื้อ
มีแต่แคทใหญ่บ่สิ
เครื่องของเนาะให้ลูกชายแล้วก็
จะเลือก
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ลูกเอ้ย
ของเฮาเนาะ
มีหยังแหน่
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
สาวซุย แต่ละอันมันเจ้าอันยกเบิ่งดูสาวซุยมีหยังแหน่สาวซุย
โอ้ยหยุกบ่ไหวดอกมีแต่ถ่ายร่วมนะเลย <laughs> ไปจะไปหยกแต่ละอันมาได้สิไหวเนาะ
เดือนจะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
แก๊สเลยปะลุงเลย
เนาะ กี่ล้านสาวเนาะ
เลิศเลอกว่าหมู่
อันนี้กองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยมีหยังแหน่ลูกยกกึ่งดู
อันนี้สิเป็นห้องแม่น้องเดือนพี่น้อง
หลายอย่าง
หลายอย่างคือคู่หนึ่ง
หัว แพมเพิร์ส
มันราคานะ
อันหนึ่ง
เออ
ผงซูนัว
พูดนะน้ำนม
ซึ่งลูกทงหนึ่ง
แป้งนัวน้ำปลาแล้วก็แป้ง
น้ำปลาขวดหนึ่งแป้ง
แล้วก็นมให้ลูก
ทงหนึ่ง
เกิดมาเปลี่ยนเอาไปนวดเลยบ่
ใช้ตัวนี้เท่าไหร่
บับกะนมแป้งแซ่บ
ไปนวด
เออเอาแป้งว่าอันใส่ก็ได้ตื่ม 8,000
กะนมให้ลูก
พี่น้องเอ้ย
กีบ แป้งนัว33โอ้ยตื่มลื่นได้เนาะ
เกิดบุญขำนำสู้เนาะ
อืม
ตื่ม 14
อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทาง
ทางไปได้ไหลมา
ได้ค่ะ
เอาแบบเป็นโล่บอลหรือสีเอาแบบอันนั้น
ทางนี้น้องไหลเข้ามาแรงเด้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแห้ง
ซัพพอร์ตแม่น้องเดือนเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้บ่มีเด้อ
เกิดนั่นแล้วตื่ม 11,000 กีบ
สาธุ
สิแพ็คให้บ่บัดนี้
เออ
ใส่แก๊สเมื่อโลก มันจะสบายกว่าถุงยางใหญ่บ่มี
แบบว่าเมื่อแล้วก็ต้องได้รุ่นอีกแบบว่าเปิดกล่องของฝาก
ขออนุญาตอันนั้นเนาะป้าลุง ลงขันโฆษณา เดี๋ยวป้าลุงสิว่าโอ้ยบอกว่าเล่นแต่โทรศัพท์ว่ะบ่แม่น
อวยมาทะพี่เนาะอันแม่อาเต้ดีใจหลายจะว่าลืมถักเกาะบ่จ้าลืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่จ้าก็ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
หาคลิปใหม่บ่
เออ
สบายดีพี่น้องมาสบายดีพี่น้อง
อุ้ยตื่นเต้นหลายพี่น้องเอ้ยจนหลงจนลืม
แต่ได้ว่ายังคลิปเก่า
แล้วกินแล้วขนม
นี่เป็นนักตัวนี้
นักน้ำนม
น้ำนมมีหยังเงิงนม
เป็นลูกชายปะลุงเอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้
ยกขึ้นให้แน่เฮ็ดคือป้ามันเมานะเฮ็ดนั่น
อันสาวมวยแล้วก็สาวปุ๋ยแล้วก็สาวซุยคนละ1,000
หนึ่งนมสองแป้ง
ของป้านะใส่แต่ครีมอาบน้ำ
บาทเนาะให้มาอุดหนุนร้านแม่น้องอาเต้
แข็งเด้อขอบคุณหลายๆ
ก็สิใส่ให้
ของ
สาธุ
เด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
โอ้ยของอัน นี่
สาธุ
สาธ
ใส่ขุองดีนี่ทั้งครีมอาบน้ำทั้งครีมสักขาทั้งแป้งนี่แต่น้อยๆบ่ได้เปลี่ยนสูตรจักเทื่อเพราะว่าครีมอาบน้ำของดีนี่มันสระหัวได้เด้
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อผู้ใหญ่ใจดีขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บใจความไข้อยังมีเนาะ สำคัญขอให้ผ่านพ้นจากพยาธิโควิดเด้อ
สระหัวก็ได้
แม่ใหญ่เคี้ยว
ส
อาบน้ำ
ก็ตื่นเต้นหลายเนาะลูกหลานมาอ่อนน่ะอุดหนุนจนสิเว้าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
าธุ
แต่ทั่วๆเนาะว่าซะ
เดี๋ยวไปบอกกับทางร้านหวยจะแลน
ถ้าเป็นต้นอันเปิดหานใหม่นะยังก็สื่ออัน
โอ้ยรถเหล็ก
ออดยังก็
อ่า
แจกแถมมีของแจกของแถมนะบ่ได้รุ่นเสี่ยงโชคแล้ว
อัน แล้วเบิ่งอันโทรหาเสี่ยวนะโทรจนโทรศัพท์สิสอด มาโทรหาเมียเสี่ยวโทรหาเสี่ยวควันอีกก็บ่มิดจิหลี่ห่วยว่ะ
เขาบ่อยากได้ว่านี่บ่
ขอโทษขออภัยนะป้าลุงเนาะ
เขาบ่อยากได้บ่ว่าเบิ่งว่ะ
เพิ่นไปนำ
เสี่ยวออกจากเพื่อนกับข้าวแล่นมาหา
เพิ่นไปนำอยู่เฮือนป้า
เลือกเอาเลย
สาวมวย
ลุง
เด้อนางเด้อ
เพิ่นบ่เห็นเลย
ร้านสาวมาเลือกเครื่องเนาะยังกูเลือกก็เลือกอยู่เอ้ยจำผู้สาวขึ้นใหม่แล้วบ่แม่นว่าเอาเธอได้
ลูกสามกับผู้สาวขึ้นใหม่ หน้าเธอนี่บ่มีเคยว่าสิเป็นสิว
เออ
แล้วก็บ่เคยสิเป็นผาอีกบ่
แม่นอันนี้แม่มึงไปลอยอยู่หากับตุ๊กตาเนี่ยมา
คือสิแม่นเอาหยังมาทาก็บ่ขึ้นนั่นน่ะ
หากับตุ๊กตานี่นะบ่แม่นย่องได้
ถ่ายคลิปให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งซะก่อน
มาเมื่อนะว่าสิเอาบ่ได้เอาเมื่อ
อ่า
แน่หลับไปแล้วหนึ่งกล่อง
มา 30,000กีบก็ได้
อันน่ะใส่ห้องเสี่ยวตัวน่ะ
เป็นกล่องมาแล้วนี่เนาะเพิ่นนี่เนาะ
สมเมื่อนี่แกะกล่องทารุ่นส่งเบาควันเด้อปะลุง
แกกล่องอีก ถ้ารอรุ่นนั้นต้องบอกควรเนาะเพิ่นจะแกกล่องมีหยังแน่
กล่องสุ่มห่านแม่อาเต้อีกบ่
กล่องสุ่มห่านแม่อาเต้มาแล้ว
ของผักของผักอันจากอันในบ้านนี่แหละเนาะ
กล่องสุ่มตามใจ
โดยโดย
บ่ได้เสียเงินเอาอีกนี่นะบ่ได้เสียเงินมาเอาอีก
สบายเนาะคันผากมาแต่อันต่างประเทศ
สบาย แม่นบ่เสียค่า
บ่เสียค่า
เนาะ
ส่งค่าเอาอีก
ส่งอีกมีแต่
ผากมาแต่ต่างประเทศบ่ได้ไปเสียเงินอีก
ส่งมาอุดหนุนแม่น้องอาเต้จัดส่งให้เลยบ่เสียค่าส่งอีก ส่งอยู่ มาแต่ ทางอันฝั่งไทยบัดเถื่อมาฮอดลาวเลย
ซะซุยก็สิไปเลือกเลาะเบิ่งซะก่อนเนาะว่าสิเอาหยังท้ายสุดก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อที่เมตตาเนาะ
กองจนเละบัดซ้ำบ่นำคันไปของราคาอัน สูงนี่ผัดมาเสียค่ากล่องสูงอีก
ให้อยู่ดีมีแรง ในครอบครัวเรือนซาน
ลุบอีก
สาธุ พู้บ่าวงามเฮางามๆอยู่พู้
แม่ลูก
ป้าโทรได้ครบแล้วสิเมื่อแล้วบ่เฮ้ยบัดนี้
เพิดนะ
ซื้อมาให้ยายอันนี้
โอ้
แพมเพิร์สน่ะซื้อเป็นทงน้อยน่ะสำคัญกับทงใหญ่ซ้ำบ่
ยายยังกินคือเก่าบ่ยาย
คือเก่าแล้วพ่อใหญ่
นำทงใหญ่น่ะลุกก่อน
เพิ่นกินสองผัวเมียเพิ่น
เพราะว่าซื้อทงน้อยน่ะ 4ทงน่ะมีแต่ 96,000ผัดได้76สิ้น
รีบ
ให้รีบเป็ดได้
บัดทงใหญ่น่ะ 150,000ผัด
รีบกิ้ว
ติวของแท้ดิ
มี 78สิ้นลื่นกัน2สิ้นผัดเงินผัดลื่นกัน 10,000
ผู้ตัวลม
มึงสิเฮ็ดหยัง
ละเลียแล้วตัวนั้น
เอามา
ได้ดีกว่า
ยาสีฟันอันนี้คือมาแป้งแขว
เออปกติว่าตัวใหญ่ได้ดีกว่าเลยก็เคยกินนั่นแหละ
มันคือเป็นกาเพ บ่
เออพากันเมื่อแล้วบ่บัดนี้
อันนี้สร้างมาห่อใหม่ได้ห่อซองมาเอาซองนี่นะ
ซุย
เฮ้อ
สีกูข้างตัวกับซุนนี่ก็
เอ็งบ่รู้จัก
แย่กูเบิ่ง
ป้าโถเอ้ย โตได้หลายเนาะเฮ้ยของโต
ไอ้กลัวหมูเฮ้ย
เป็นได้ของน้อย มันได้ของมาลงโคงเคง
ยังมีไปหาหน่อย
<laughs>
พร้อมเชิญจะมาลองของเอง
ไปหาหน่อย
ไปเมื่อเอ้ย ต้องก็มาเปิดกล่องสุ่มหันแม่อาเต้ต่ออีก
บอกครับอย่าเห็นยังลูก
กันแจรถไปให้
จักแล้วบ่นของเองได้
เออไปน้ำกันลูกไอ้เอาดอกของไอ้
โอ้ พอลูกอ่อนเมื่อแล้วก็ไม่ลูกอ่อนนะ
ไอ้เล็กแต่ไปซื้อให้
อันนี้ก็ลูกอ่อนคือกัน
ไปเถอะนะ
บอกเขาซื้อให้แน่ลูกบอกห้ามอย่าปั่นญาติอ้ายเด้ออ้ายเด้อ
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยผม
ขอหลินน้ำอ้ายเด้อลูกเด้อ
ของเฮาคือได้น้อยแท้เนาะ
ตามกับพิษบ่ใช่
<laughs> มีปีโป้แล้วก็มีนมเนาะ แล้วก็มีครีมอาบน้ำมีอันนี้
กล้องกันเล็กโดนอยู่นี่
อันนี้สิเป็นของสาวซุยมีแนวทับผิวแล้วก็มีแผบทงใหญ่มีแนวขาหนูเนาะพี่น้องหนูอยู่เฮือนมันหลาย <laughs> เอาบ่ เอาบ่คือหมูคือกอง <laughs> จักได้อีหยังอันนี้ พอดีครบได้นี่นะ เท่าไหร่เบิ่งเลย
นับเงินไว้เลย
เองเอามาเองกระนับนับเองกระไหลนำ
กูลืมเอาอันห่านเทวานะ
เขาจะเอามาเองอันนี้ เดี๋ยวใส่ธงเอาเองเฮาเนาะอันนี้เป็นของสาวซุยอันนี้พอกันคลิปหนาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ไปสองมื้อได้กับกาย
ได้เป็ดนำมาล้างน้ำ สบู่แผบเนาะที่สำคัญ สบายดีพี่น้อง